ที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะก็มีกิจกรรมจัดอบรมนะคะ โครงการโคกหนองนาข้าราชบริพารหน่วยงานราชการนะคะ ในพระองค์ตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ เพื่อสร้างศูนย์การเรียนรู้ของชุมชนนั่นเองค่ะ โดยนายอธิพงษ์พงษ์สุวรรณนะคะนายอำเภอปทุมราชวงศาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมโครงการโคกหนองนาข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์ตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญตามหลักกสิกรรมธรรมชาตินะคะ เพื่อที่จะสร้างศูนย์การเรียนรู้ของชุมชน อยู่ที่บ้านโนนสำราญหมู่ที่แปดตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ถึงวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคณะเหตุงานนะคะจากศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน โดยมีพลตรีกันและสันจันทรเสนนะคะประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับสิบพลโทสมบัติธัญวันนายทหารปฏิบัติการพิเศษสำนักงานนายทหารปฏิบัติการพิเศษในพระองค์หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์และก็ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญได้ลงพื้นที่พบปะเยี่ยมให้กำลังใจผู้เข้ารับการอบรมในเทื่อนี้โดยการดำเนินโครงการโคกหนองนาข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์ในเทื่อนี้มุ่งหวังให้ชุมชนมีวิถีชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามารถพึ่งพาตนเองได้มีการแบ่งปันซอยเหลือเป็นสังคมแห่งการแบ่งปันมีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยด้วยอาหารเป็นยาและกะบริหารทรัพยากรอย่างยั่งยืนการดำเนินกระบวนการฝึกอบรมนะคะโดยครูผู้ผ้าถ้ำเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติและกะโรงเรียนอารยเกษตรเน้นการเปลี่ยนแนวคิดฝึกวินัยฝึกเทคนิคกสิกรรมธรรมชาติขั้นพื้นฐานและการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงจนเกิดเป็นผลสำเร็จเป็นรูปธรรมผู้สนใจนะคะเข้ารับการฝึกอบรมกะจะมีประชาชนผู้นำหมู่บ้านในเขตตำบลนาหว้าครูนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนสำราญนะคะตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสี่รายนั่นเองค่ะ